เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นเดินหน้าต่อไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสิบ จุดนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของบรรยากาศการลงทุนเนี่ยในฝั่งของตลาดหุ้นเนี่ยยังคงเป็นบวกโดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังสะท้อนภาพการค่อยๆฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ต่อไปนะคะ โดยในส่วนของการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง น้อยกว่าที่คาดการณ์เพียงเล็กน้อย ส่วนอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับสูงที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ตัวเลขในภาคการผลิตแล้วก็ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงหนุนการเข้าลงทุนในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยง ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันที่ ยังคงปรับตัวพุ่งขึ้นต่อ จากความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีน้ำหนักมากที่สุดใน เซ็ต ห้าสิบ อีกทั้งถ้าดูในส่วนของแรงซื้อจากลงทุนสถาบันที่มีปริมาณมากในช่วงนี้ก็ น่าจะช่วยประคองแรงขายทำกำไรที่มีออกมาระหว่างวันในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองแล้วก็ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าระหว่างวัน แม้ว่าจะมีจังหวะย่อตัวแต่ก็ยังไม่น่าจะหลุดระดับ หนึ่งพัน จุดลงมา กลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้ถือสถานะลอง เอส ห้าสิบ เอส สิบสาม ต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ส่วนสถานะใหม่ในจังหวะที่ย่อตัวลงมาและไม่หลุดระดับ หนึ่งพัน จุด ก็สามารถเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองได้ ส่วน gold Future เองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเห็นการอ่อนตัวลงทดสอบระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทอีกครั้งถึงแม้ว่า ในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะมีดีดตัวขึ้นได้บ้าง แต่มองว่าระหว่างวันยังน่าจะติดแถวระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ทั้งนี้ก็เป็นไปตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดโลกหลังจากที่เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ แต่ก็ถูกเทขายทำกำไรออกมาอีกครั้ง แล้วก็เช้านี้ลงมาทรงตัวใกล้ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญ โดยมีในส่วนของแรงกดดันจากรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่เห็นกระทรวงแรงงานมีการปรับ ทบทวนตัวเลขจ้างงานในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมมากกว่าที่รายงานในเบื้องต้นที่ระดับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง รวมถึงในส่วนของตัวเลขภาคการผลิตแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็เป็นปัจจัยที่ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยหันเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ลดการลงทุนในส่วนของทองคำอยู่ นอกจากนี้เนี่ยก็มองในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงชะลอการอ่อนค่าลงเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่หนุนต่อทิศทางของราคาทองคำมากนัก มีโอกาสที่จะกลับมาอิงทางลงอีกครั้งในช่วงที่ ขาดปัจจัยบวกใหม่ๆ แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวน่าจะมีความผันผวนระหว่างวันรวมถึง ในช่วงระหว่างสัปดาห์ยังมีหลายตัวเลขที่ต้องติดตามต่อจากฝั่งสหรัฐยุโรปแล้วก็จีน มองการเคลื่อนไหวในวันนี้ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้เปิดสถานะ short จี เอฟ จี สิบสาม ในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นแต่ไม่ผ่านระดับ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท และรอทำกำไรในช่วงที่ปรับตัวลดลงมาที่ระดับ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท หรือว่าต่ำกว่าบริเวณดังกล่าว สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยวันนี้เรามองแนวโน้มยังมีโอกาสจะลุ้นทดสอบระดับประมาณ สามพันห้าร้อย บาทได้ เป็นไปตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่ยังคงได้รับแรงหนุนจากการ เก็งกำไร spread ระหว่างราคาน้ำมันดิบ Brent แล้วก็ราคาน้ำมันดิบ West Texas ของสหรัฐ โดยค่า spread เนี่ยยังคงพุ่งขึ้น ต่อเนื่องเหนือระดับ สิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรล แล้วก็มองว่ามีโอกาสจะ ขึ้นไปต่อที่ระดับประมาณ ยี่สิบ เหรียญ ซึ่งทำไว้ในช่วง ต้นปี โดยทั้งนี้เนี่ยในส่วนของแรงหนุนก็ยังมาจาก ความกังวลเกี่ยวกับปริมาณสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคุชชิงรัฐโอกลาโฮมาของสหรัฐ ในส่วนของสถานการณ์ในตะวันออกกลางเองก็ยังคงเป็นปัจจัยที่น่าจะยังเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ต่อ แต่ว่า ปัจจัยสำคัญเนี่ยยังมี ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขภาคการผลิตของ ยูโรโซนในบางประเทศเนี่ยออกมาค่อนข้างดีก็เป็นแรงหนุนในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แล้วก็ความต้องการใช้น้ำมันที่มีมากขึ้น โดยวันนี้เนี่ยต้อง ติดตามในส่วนของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตในฝั่งยูโรโซนว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามที่ตลาดคาดการณ์หรือไม่ แล้วก็ ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยเรายังมองว่ามีแนวโน้มค่อนข้างมากที่จะ ทดสอบแนวต้านแถวระดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ เหรียญ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสจะขึ้นไปยังเป้าหมายที่ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญได้ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำให้ เน้นในเป็นการลอง บี อาร์ จี สิบสาม โดยที่สถานะเดิมที่เปิดลองเอาไว้ให้ทยอยทำกำไรบางส่วนบริเวณ สามพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future เรามองแนวโน้มวันนี้น่าจะผันผวนอิงทางอ่อนตัวลง โดยดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยรวมที่ออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็ มองในเรื่องของ Fund Flow เองที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็กลับมาซื้อสุทธิในตลาดตราสารหนี้อีกครั้งราว ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท หลังจากที่ในวันก่อนหน้าเนี่ยมีการขายสุทธิออกมาประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ก็ยังเป็นแรงหนุนที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยยัง อิงทางแข็งค่า โดยยังมองในเรื่องของเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาลงทุนในส่วนของตลาดตราสารหนี้ แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเราก็ยังคงมีอยู่ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของ ยู เอส ดี จี สิบสาม ก็มีโอกาสที่จะลงทดสอบระดับ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ให้หาจังหวะปิดสถานะลอง ยู เอส ดี จี สิบสาม แล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ